สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันอาทิตย์วันนี้หัวข้อเรื่องทรงฟังคำอธิษฐาน อยู่ในลูกาบทที่1ข้อ13นะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เราจะเรียนรู้จากเรื่องการที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราและเราขอบคุณพระองค์เราขอพระองค์เตรียมเราให้เข้าใจน้ำพระทัยพระองค์อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้พระเจ้าพระเจ้าลูกาบทที่1ข้อ13เป็นเรื่องประสูติพระเยซูคริสต์หมดเลยนะครับทั้งบท แล้วก็เรื่องนี้ เราก็จะมีพูดกันในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับเมื่อฟังคำเทศนาของ Happy Rock นะครับนั้นวันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องให้คุณฟังก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์นะครับ ลูกาบทที่1นะครับ ตั้งแต่ข้อ5มาเลยนะครับเขาเล่าเรื่องการกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาก่อนพระเยซูคริสต์นะครับเป็นญาติกันด้วยนะครับ แล้วก็พระเจ้าให้คนนี้มาเตรียมทางให้กับ พระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นคนนี้ จะเป็นคนที่พระเจ้าใช้เขาครับแต่ว่าเด็กผู้ชายคนนี้ก็เกิดอย่างอัศจรรย์ครับก็คือว่า คุณพ่อของเขาชื่อเสคาริยาครับเป็นปุโรหิตนะครับมีหน้าที่รับใช้พระเจ้าปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่นะครับและก็เขาก็เป็นหนึ่งในตระกูลอาโรนนะครับ คนรับใช้พระเจ้าก็จะต้องเป็นครอบครัวของ โมเสสอาโรนนะครับก็คือเป็นตระกูลของเผ่าเลวี เขาทั้งสองนะครับทั้งสามีภรรยาเป็นคนชอบธรรมแล้วก็ ปฏิบัติพระเจ้าต่อหน้าพระเจ้าเป็นคนดำเนินตามกฎบัญญัตินะครับไม่มีทิฏฐิเลยพระคัมภีร์บอกนะครับไม่มีทิฏฐิเลย แล้วก็แต่นะครับแต่ข้อดีของเขาคือเขาไม่มีทิฏฐิเลยครับ แต่เขาทั้งสองคนไม่มีบุตรครับ เพราะว่าข้อที่1นะครับภรรยาเขาเป็นหมันครับ และข้อที่2นะครับเขาทั้งสองคนก็แก่แล้วครับชราแล้ว ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่สมบูรณ์ในตัวเองนะครับคนที่เป็นหมันและคนที่แก่แล้วนะครับโอกาสที่จะมีบุตรเป็นศูนย์ครับ เอาละครับเรารู้แล้วครับพื้นฐานเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะครับและเรามาดูด้วยกันว่าวันนี้พระเจ้าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับเรานะครับ ดังนั้น ลูกาบทที่1ข้อ13บอกงี้ครับว่า แต่ทูตนะครับ เดี๋ยวกันนะครับไม่เห็นนะข้อ13ครับบอกงี้ครับว่าแต่ทูต สวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ย เสคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะ พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วครับ พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วครับ นางอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์นครับ พอเราได้ยินคำนี้นะครับและพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้มาถึงเราวันนี้นะครับว่าทูตของพระเจ้าบอกกับเราครับว่าอย่ากลัวเลย นะครับ เพราะพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วครับวันนี้อยากจะหนุนใจเราทุกคนนะครับคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณแก่แล้วคุณก็เป็นหมันแล้วคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรบางอย่างเลยที่คุณอธิษฐานแต่ขอให้คุณยังคงอธิษฐานอยู่ครับเพราะว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานครับ แล้ววันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกเราว่าครับทูตสวรรค์มาบอกกับเสคาริยาครับว่าอย่ากลัว เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วครับแสดงว่าเรื่องนี้เสคาริยากับภรรยาจะต้องนั่งอธิษฐานครับเขาจะต้องอธิษฐานวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า อธิษฐานถึงเรื่องอะไรครับเรื่องที่เขาอยากจะได้บุตรชายครับ เขา รู้ว่าเขา อายุมากแล้วเขารู้ว่าเขาเป็นหมันนะครับแต่ว่าเขายังคงอธิษฐานขอพระเจ้าในสิ่งนี้อยู่ครับ แล้วขอบคุณพระเจ้าครับหลายครั้งเราอาจจะรู้ว่าเราไม่มีโอกาสจะได้นะครับ เราไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับบางอย่าง แต่เรายังคงอธิษฐานอยู่ครับและขอให้เราสัตย์ซื่อในการอธิษฐานเรื่องนั้นต่อไปครับที่เราจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อในการอธิษฐานและในที่สุดครับ พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานครับ และผมอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะเป็นตามข้อ 14นะครับก็คือว่าเราจะมีความยินดีและเปรมปรีคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรคนนั้นเกิดมาครับเราจะขอบคุณพระเจ้าเราจะเชื่อฟังครับและพระองค์สั่งไว้ครับสั่งไว้ว่าท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอนครับนี่เป็นคำสั่งนะครับ ผมเชื่อว่าคำสั่งนี้ง่ายมากเลยเราจะเชื่อฟังเราจะทำตามถ้าเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเราใช่ไหมครับเราจะบอกพระองค์ข้าพระองค์เชื่อทันทีเลยพระองค์เมื่อข้าพระองค์อธิษฐานขอสิ่งนี้มาวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าและพระองค์บอกพระองค์ส่งทูตสวรรค์มาบอกว่าพระองค์ฟังแล้วเป็นไงครับเราจะยินดีเราจะเป็นปีเราจะเชื่อฟังเราจะทำตามทุกอย่างเลยครับจะให้เราขึ้นเขาลงห้วยเราก็ยินดีจะทำตามสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าวันนี้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเราแล้ว พี่น้องครับวันนี้พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราครับ ว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเสคาริยา และพระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐานของเราด้วยครับให้เราสัตย์ซื่อในการอธิษฐานต่อไปครับแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นหมันเราแก่แล้วหมายความว่าแม้ว่าเราจะรู้ว่ามีอุปสรรคบางอย่างที่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันยากมากแต่ว่าเรายังคงสัตย์ซื่อในการอธิษฐานครับเพราะคริสต์มาสเป็นเรื่องของความชื่นชมยินดีความปรีความปรีดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งปวงคือพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานครับ และเนื่องจากพระเจ้าฟังคำอธิษฐานพระเจ้าจึงส่งพระเยซูคริสต์ลงมาประสูติเพื่อเราทุกคนครับ วันนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ข่าวดีมาถึงเราทุกคนครับ คือขอให้เรา ยังคงอธิษฐานต่อไปครับแม้เราจะคิดว่าเรื่องนั้นยากแค่ไหนก็ตาม เพราะในที่สุดวันหนึ่งทูตของพระเจ้าจะมาหาเราครับและบอกเราว่า คุณ จงอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วครับ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาพระองค์ที่บอกว่าพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อขอพระเจ้าช่วยส่วนของเราในฝ่ายของเราที่เราจะคงสัตย์ซื่อในการอธิษฐานต่อไปและขอพระเจ้าให้เราที่จะระมัดระวังไม่เป็นคนที่ขาดความเชื่อไม่เป็นคนที่ปฏิเสธในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเพราะเรารู้ว่าในที่สุดแล้วพระเจ้าทรงได้ยินและพระเจ้าทรงฟัง เราจึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าตอบเราทุกคนผู้ฟังที่ได้อธิษฐานอาจจะบางเรื่องใช้เวลาได้เนิ่นนานมากแล้วและเราขอพระองค์หนุนใจเราทุกคนให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงได้ยินและพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเราเราจึงอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและวันนี้ชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าอีก ไม่กี่วันจะถึงวันคริสต์มาสแล้วครับอีก7วันใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ